King Power ขอยกเลิกสัมปทาน Duty Free วิกฤตที่ซ่อนอยู่ในสนามบินไทย ถ้าชอบคอนเทนต์ของเราเดอะตั้งหลักนะครับ อย่าลืม support โดยการกด subscribe ไว้นะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยก็ยิ่งเยี่ยมเลย แล้วถ้าอยาก support เราอย่าลืม support สปอนเซอร์ของเราด้วยนะครับ
Peak เอ ไอ ตัวช่วยบันทึกบัญชี สะดวกรวดเร็ว ลดข้อผิดพลาด เทคโนโลยี เอ ไอ แนะนำบัญชีอัตโนมัติ เพิ่มความมั่นใจในทุกรายการ ตอบโจทย์นักบัญชียุคใหม่ ใช้งานได้แล้ววันนี้ที่ peak account dot com
จากยักษ์ใหญ่ของวงการ Duty Free ของเมืองไทยนะครับคือ King Power ครับมาถึงวันนี้เป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่เตือนเรื่องวิกฤตเศรษฐกิจและอีกหลายประเด็นที่เราจะต้องพูดถึงในวันนี้ เศรษฐกิจสะเทือนแน่นอนครับถ้ามีการยกเลิกสัญญาจะมีผลกระทบหลักหลายพันล้านบาท ภาพลักษณ์ก็อาจจะลดลงอีกเพราะทำให้ความเชื่อมั่นของนักเดินทางที่มาเห็นสนามบินเงียบเหงาลง แล้ววงการท่องเที่ยวก็จะวิกฤตซ้ำหนักไปอีกหรือเปล่า และคำถามสำคัญที่สุดครับคือคำถามที่ว่า เอ โอ ที หรือท่าอากาศยานไทยเนี่ยควรจะมีการช่วยเหลือ King Power หรือเปล่าแล้วการช่วยจะช่วยในระดับไหน ระดับที่เหมาะสมอยู่ตรงไหนกันแน่ วันนี้ตั้งหลักจะชวนคุณมาคุยทุกประเด็นเรื่องนี้ครับ ประเด็นแรกครับเรามาคุยเรื่องเบาๆกันก่อนว่าเบื้องหลังของการที่ King Power เนี่ยเขาต้องขอยกเลิกสัมปทานเนี่ยเพราะจากสาเหตุอะไรบ้าง แน่นอนครับว่าเรื่องแรกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของตั้งแต่วิกฤตของตอนโควิด สิบเก้า นะครับที่ทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมันดึงช้าแล้วก็ยังไม่ฟื้นตัวสักทีก็เลยทำให้รายได้ของทาง King Power เนี่ยมีการชะลอตัวเยอะมากครับแล้วที่สำคัญคือมันลดลงอย่างต่อเนื่อง และถูกซ้ำตามมาด้วยนะครับที่ในหลายปีหลังเนี่ยเราจะเห็นว่ามีเรื่องของสงครามเข้ามาแทบจะทั่วโลกเลย และสงครามเหล่านี้เนี่ยมันก็ทำให้เกิดปัญหาความเชื่อมั่นในการเดินทางลดลง นักท่องเที่ยวก็ยิ่งลดลงไปอีก และผนวกกับเรื่องของเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัวไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะครับที่มีปัญหาเศรษฐกิจทั่วโลกครับก็เลยทำให้คนทั่วโลกเนี่ยลดค่าใช้จ่ายครับกำลังซื้อลดลงครับโดยเฉพาะสินค้าฟุ่มเฟือยที่อยู่ใน Duty Free และประเด็นหลักที่เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆครับก็คือประเด็นของนักท่องเที่ยวจีนที่หายไป ซึ่งกลุ่มนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยคือเป็นลูกค้าหลักกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ King Power เลยครับด้วยสาเหตุทั้งหมดนะครับก็เลยทำให้เรื่องของรายได้ค่อนข้างกระทบกับ King Power มากๆ เขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยสัญญาที่เคยทำกับทาง เอ โอ ที หรือท่าอากาศยานไทยไว้เนี่ยมันเป็นสัญญาที่ทำณตอนนั้น แต่มันไม่ได้ครอบคลุมมาถึงเวลาที่เกิดวิกฤตหรือเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน ทาง King Power ก็เลยมองว่าอันนี้เป็นการที่บริษัทเขาต้องแบกต้นทุนมากเกินไป เพราะเป็นสัญญาที่ทำตอนที่ทุกอย่างมันยังปกติอยู่ ครั้งนี้ก็เลยเป็นการตัดสินใจถอยเพื่อลดการขาดทุนนั่นเอง ทีนี้มาถึงประเด็นที่สองครับถ้าเกิดว่ามีการเลิกทำ Duty Free จริงๆเนี่ยใครได้ใครเสีย ด้านแรกครับในมุมของ King Power ครับเขาอาจจะลดการขาดทุนได้นะครับลดอาการเลือดไหลได้ แต่ในมุมของเศรษฐกิจนะวันนี้ผมเชื่อว่าหลายคนก็คงจะพอรับได้พอเข้าใจได้ แต่สิ่งที่จะเกิดในภาพใหญ่มากกว่านี้คือในมุมของ เอ โอ ที ครับผลกระทบของ เอ โอ ที อันแรกครับก็คือสูญเสียรายได้มหาศาลที่ประมาณ สอง พันสามร้อย ถึง สองพันห้าร้อย ล้านต่อปี ไหนจะต้องหาผู้เช่าใหม่ คนที่มาจากการพื้นที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ เพราะ Duty Free เนี่ยเราจะเห็นว่าเขาใช้พื้นที่เยอะมากในสนามบิน เราอาจจะบอกว่าเอ้ยอย่างนี้เราไปชวนคนที่เขาทำห้างทำ retail เก่งๆมาลงสิ ทั้งเซ็นทรัลสยามพิวัตรหรือแม้กระทั่งฝั่งของ ซี พี เดอะมอลล์ เอามาลงได้หรือเปล่า ถ้าเป็นสถานการณ์ปกติเขาอาจจะสนใจนะครับ แต่ในสภาวะแบบนี้ผมมองว่าไม่ง่ายเลย แต่ประเด็นสำคัญที่สุดที่ เอ โอ ที จะได้รับผลกระทบก็คือไม่รู้จะไปทางไหนครับ การจะช่วย King Power หรือไม่ช่วย King Power จะมีทั้งผลดีผลเสีย ซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยกันในประเด็นถัดๆไปนะครับ ซึ่งจุดนี้เองครับจะเป็นเรื่องที่สำคัญและสร้างผลกระทบที่สุด เพราะถ้าปัญหานี้ไม่ได้รับการแก้ไขอย่างถูกต้องนะครับ ก็อาจจะทำให้เรื่องของการจ้างงาน การท่องเที่ยวในสนามบินเนี่ยได้รับผลกระทบไปด้วย ลองคิดภาพตามง่ายๆครับ ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวมาแล้วรู้สึกว่ามันมีผู้คนที่ให้บริการไม่เหมือนเดิม บริการไม่ดีเหมือนเดิม และดูเงียบเหงากว่าเดิม ภาพลักษณ์ของไทยอาจจะถูกลดลงไปอีก และจุดนี้เองครับที่เราจะยกมาเป็นประเด็นถัดไปประเด็นที่สามที่ผมมองว่าสำคัญมากนะครับก็คือมันเป็นกระจกที่สะท้อนถึงอะไรบ้างอันแรกครับคือปัญหาเรื่องเชิงโครงสร้างครับในตัวสัญญาที่ทำให้ทาง King Power มีปัญหาเนี่ยเพราะสัญญาเนี่ยไม่ได้เป็นสัญญาที่ครอบคลุมไว้ในกรณีที่เกิดวิกฤตหรือเหตุไม่คาดฝันปัญหาเศรษฐกิจหรือภูมิรัฐศาสตร์โลกครับและจุดเหล่านี้เองเมื่อเหตุการณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้นสัญญาเหล่านี้ไม่ได้ครอบคลุมก็เลยต้องมีการเสียเวลามานั่งคุยกันใหม่เพื่อหาข้อยุติแล้วจะไม่คุยก็ไม่ได้เพราะสัญญาเก่าเป็นสัญญาที่สร้างไว้ในตอนสภาวะปกติมันก็จะสร้างภาระให้กับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมากเกินไปและรวมถึงโครงสร้างทางเศรษฐกิจของประเทศครับที่มีการพึ่งพานักท่องเที่ยวกลุ่มเดียวมากเกินไปอย่างที่บอกว่าเมื่อคนจีนลดการมาเที่ยวเมืองไทยจะเห็นว่ามีหลายๆกลุ่มเศรษฐกิจมีหลายๆกลุ่มอุตสาหกรรมได้รับผลกระทบเยอะมากนะครับเยาวราชบรรทัดทองก็เจอปัญหาเรื่องนี้นักท่องเที่ยวหดหายซึ่งอันนี้แค่เกิดจากนักท่องเที่ยวจีนที่เดียวเท่านั้นเองและการพึ่งพาทางเดียวแบบนี้ทำให้เกิดความเสี่ยงสูงมากครับพอคนจีนหายปุ๊บกระเทือนแทบจะเห็นผลทันทีแต่ประเด็นที่สำคัญที่สุดคือข้อนี้ครับคือเรื่องของนโยบายของทางภาครัฐเนี่ยยังไม่แน่นอนและมีการเปลี่ยนแปลงเร็วและยังมีประเด็นของการเปลี่ยนแปลงผู้บริหารใน เอ โอ ที และ King Power ที่มีการแต่งตั้ง ซี อี โอ ใหม่ของทาง King Power โดยใช้อดีตผู้บริหารของ เอ โอ ที เข้ามาประเด็นนี้ก็เป็นคำถามที่กระแสสังคมยังคงสงสัยกันอยู่เพราะฉะนั้นมาถึงจุดนี้ครับเรามาไล่ดูไทม์ไลน์กันดีกว่าครับว่าปัญหามันเกิดอะไรขึ้นมาบ้าง ปี หกเจ็ด ครับ ตอนนั้นเป็นสมัยรัฐบาลของคุณเศรษฐาทวีสินนะครับ ตอนนั้นเนี่ยมีนโยบายว่าอยากให้นักท่องเที่ยวที่มาเนี่ยเขาออกมาช้อปปิ้งข้างนอกดิวตี้ฟรีบ้าง คือมาซื้อของในเมืองบ้าง ซึ่งมูลค่าตรงนี้ที่มีการจับจ่ายใช้สอยนอกพื้นที่เนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ สามพันหกร้อย ล้านต่อปี และเดือนสิงหาปี หกเจ็ด ครับ เอ โอ ที ก็ประกาศยกเลิกดิวตี้ฟรีขาเข้าใน ห้า สนามบินทันทีครับ ทำให้สูญเสียรายได้เนี่ยประมาณเดือนละ ร้อยสี่สิบสาม ล้านบาท แต่แน่นอนข้อดีก็มีนะครับ เพราะมันก็จะช่วยให้คนออกมาจับจ่ายใช้สอยมาช้อปปิ้งข้างนอกบ้าง เป็นการกระจายรายได้สู่ส่วนอื่นด้วย และถัดมาครับรัฐบาลก็มีการประกาศลดภาษีไวน์ทำให้ราคาไวน์ที่ขายอยู่ใน Duty Free เนี่ยราคาแทบไม่แตกต่างจากซื้อข้างนอกเลย เคสนี้ก็เหมือนกันครับทำให้กำลังซื้อที่อยู่ใน Duty Free เนี่ยกระจายออกมาสู่ด้านนอก เพราะฉะนั้นทั้งสองเรื่องนี้อาจจะดีกับกลุ่มหนึ่ง แต่อีกทางหนึ่งก็คือเป็นผลกระทบโดยตรงต่อ King Power ถัดมาครับในช่วงปี หกแปด เนี่ยก็จะเป็นช่วงเข้าสู่สมัยนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรนะครับ ตอนนั้นเนี่ย King Power ครับเขามีการขอเลื่อนจ่ายค่าสัมปทานที่ครบกำหนดไปแล้ว ขอเลื่อนไปอีก สิบแปด เดือนครับ แต่ทาง เอ โอ ที ก็ยังไม่ได้มีการตอบรับนะครับ ตอนนั้นผู้อำนวยการใหญ่หรือผอ.ใหญ่ของทาง เอ โอ ที นะครับคือคุณกิรติกิจจมานวัฒน์ครับก็มีการลาออกไปในช่วงเดือนเมษาปี หกแปด นี้นะครับแล้วก็มีการแต่งตั้งผอ.รักษาการขึ้นมาแทน ซึ่งเรื่องนี้บางกระแสก็บอกว่ามีการกดดันให้ลาออกหรือเปล่า หลังจากนั้นไม่นานครับทาง King Power เนี่ยก็มีการยื่นหนังสือขอยกเลิกสัมปทานในสนามบินเชียงใหม่ภูเก็ตและหาดใหญ่ และในช่วงใกล้เคียงกันครับทาง King Power ก็มีการแต่งตั้งคุณนิตินัยสิริสมัตการครับซึ่งคุณนิตินัยเนี่ยเป็นอดีตผอ.ใหญ่หรือผู้อำนวยการใหญ่ของ เอ โอ ที นะครับในช่วงปี ห้าแปดถึงหกหก คือเป็นคนก่อนล่าสุดรุ่นหนึ่งนั่นเอง ขึ้นมาเป็น ซี อี โอ ของทาง King Power และการเคลื่อนไหวในครั้งนี้ครับก็ทำให้เกิดคำถามใหญ่ในกระแสสังคมที่หลาย ๆ ฝ่ายสงสัยนะครับว่าทำไมถึงมีการตั้งอดีตผอ.ของทาง เอ โอ ที ขึ้นมาเป็น ซี อี โอ คนใหม่ของทาง King Power คือในเมื่อ สอง บริษัทเนี่ยเป็นเหมือน partner กันทำงานใกล้ชิดกัน อันนี้เข้าใจได้ในมุมหนึ่งนะครับอาจจะมองได้ว่าเป็นการหามืออาชีพขึ้นมาช่วยบริหาร แต่อีกมุมหนึ่งก็ถูกมองว่ามันเป็นการเอื้อมุมประโยชน์ในทางใดทางหนึ่งหรือเปล่า ทีนี้บทสรุปของเรื่องนี้ครับ ณ ตอนนี้ที่คลิปนี้อัพไปเนี่ยยังมีการพูดคุยและยังไม่ได้บทสรุปนะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยถ้ายกเลิกสัญญาค่าปรับต้องจ่ายหรือเปล่า King Power ต้องเสียเท่าไหร่ แล้วเงินค้างจ่ายจะทำยังไง หรือมาตรการช่วยเหลือจะเป็นไง ยังไม่ได้มีบทสรุปตรงนี้นะครับ แต่สิ่งสำคัญที่เราต้องรู้ครับคือ เอ โอ ที เนี่ยมีการช่วยเหลือ King Power มาหลายครั้งแล้วนะครับ หรือแม้แต่การช่วยผ่อนผันการชำระเงินครับ ในช่วงที่ King Power เจอปัญหาเยอะๆเนี่ยก็มีการผ่อนผัน มีการยืดหยุ่นให้ คำถามที่จะเป็นข้อสรุปของครั้งนี้ครับก็จะตกอยู่ที่ว่าสรุปแล้วในครั้งนี้เนี่ย เอ โอ ที จะช่วยหรือไม่ แล้วถ้าจะช่วยจะช่วยในระดับไหน แบ่งเป็น สอง มุมนะครับ สมมุติเรามองว่าเป็นมุมที่ควรช่วยเหลือ ถ้าเรามองว่าเป็นเหมือนยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับ สมมุติเป็นห้างห้างหนึ่งมีแบรนด์ต่างๆ เข้ามาเปิดสินค้าขายของเต็มเลย แล้ววันที่เศรษฐกิจไม่ดีเกิดวิกฤตอะไรขึ้นเหมือนตอนโควิด สิบเก้า ก็มีทั้งห้างที่เขาช่วยเหลือผู้ประกอบการลดค่าเช่า หรือเลื่อนกำหนดจ่ายเงิน ก็มีการช่วยไว้ เพราะเขาก็จะรู้ครับว่าสิ่งเหล่านี้มันก็เป็นเชิงเหตุสุดวิสัยนะ เป็นสิ่งที่ไม่คาดคิด แล้วแบรนด์เหล่านี้ก็คือเป็น partner กันมานาน ถ้าวันนี้เขาอยู่ได้ อนาคตทุกอย่างมาดีขึ้น เขาน่าจะได้กลับมามากกว่า เพราะฉะนั้นเขาก็มองว่าช่วยให้ไปด้วยกันได้ระยะยาวดีกว่า ที่สำคัญคือภาพเหล่านี้เป็นการดูเรื่องของเศรษฐกิจภาพรวมด้วยนะครับ เพราะในมุมของ King Power ก็ช่วยสร้างเม็ดเงินได้มหาศาลจริง แล้วก็มีการจ้างงานมีทำให้เกิดงานเกิดเศรษฐกิจได้จริง และทำแบบนี้มาหลายสิบปีแล้ว แล้วก็ถือว่าเป็นกลไกสำคัญชิ้นหนึ่งในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวของประเทศไทยด้วย เพราะฉะนั้นถ้า เอ โอ ที เข้าไปช่วยในครั้งนี้เนี่ยก็จะเหมือนกับว่าเป็นการลงทุนครับเพื่อรักษากลไกชิ้นนี้เอาไว้ แต่ในมุมที่สองครับคือมุมที่อาจจะบอกว่ารอบนี้ไม่ควรช่วยเหลือแล้ว เอ โอ ที ก็คือรัฐวิสาหกิจนะครับก็คือเป็นองค์กรที่แสวงหากำไรที่มีรัฐบาลเข้าไปถืออยู่ครึ่งหนึ่งเนี่ยเพราะฉะนั้นการที่จะเข้าไปช่วยทาง King Power ก็คือช่วยเอกชนเจ้าหนึ่งมันจะเป็นการที่ต้องสละรายได้งบประมาณส่วนหนึ่งขึ้นไปช่วยเนี่ยมันจะคุ้มค่าหรือเปล่าซึ่งในจุดนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าเราเอาตัวเลขมานั่งคำนวณดูในเชิง Finance เนี่ยมันมักจะมีคำตอบอยู่แล้วแต่คำถามที่สำคัญกว่าครับคือถ้าช่วยแล้วควรจะมีความโปร่งใสและเป็นธรรมเพราะถ้าหากช่วยมากเกินไปก็อาจจะถูกมองได้ว่าเป็นการเอาเม็ดเงินของภาครัฐเนี่ยเข้าไปอุดหนุนเอกชนแบบเลือกปฏิบัติฟังมาถึงตรงนี้ครับคุณคิดว่า เอ โอ ที เนี่ยครั้งนี้ควรจะช่วย King Power หรือเปล่าแล้วถ้าช่วยเนี่ยควรช่วยประมาณไหนหรือคุณคิดว่าเรื่องนี้จะจบในรูปแบบไหนลองคอมเมนต์เป็นไอเดียแชร์ให้เพื่อนๆได้อ่านกันนะครับถ้าชอบคอนเทนต์นี้แล้วอยาก support เรานะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วกด Subscribe ติดตามไว้นะครับผมจะคอยทำคอนเทนต์ดีๆออกมาให้ฟังกันอีกเรื่อยๆกับ The ตั้งหลักครับ